เอาเอกสารมาส่งค่ะ
นี่พนักงานใหม่เหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้า
ใช่ค่ะ เพิ่งมาทำได้อาทิตย์เดียว
เดี๋ยวปรับเงินเดือนขึ้นให้นะเนื้อทอง
จริงเหรอคะพี่บุ๊คขอบคุณมากเลยค่ะ
เห็นเงียบๆร้ายนะเราอ่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
ฉันเอากาแฟมาให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคุณ
แล้วช่วงนี้บริษัทเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้เหรอ บริษัทเราทำกำไรได้ดีเลยแหละ
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้น ฉันขอแหวนเพชรใหม่สักวงได้ไหมคะ ฉันอยากได้อะ
ได้สิครับ คุณอยากได้วงไหน เดี๋ยวผมซื้อให้
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปเลือกที่ร้านเอานะคะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
เอาเอกสารมาส่งค่ะ
ครับ
นี่ พนักงานใหม่เหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้า
ใช่ค่ะ เพิ่งมาทำได้อาทิตย์เดียว ขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะบอส บิมต้องไปด้วยไหมคะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เนื้อทอง บอสเรียกพบน่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ทำไมเป็นนานจัง มีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวปรับเงินเดือนขึ้นให้นะเนื้อทอง
จริงเหรอคะพี่บุ๊คขอบคุณมากเลยค่ะ
เรียกพี่เหรอ เรื่องนี้ถึงหูคุณลูกหมูแน่
หน้าหนา รู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วยังจะไม่ยุ่ง
อะไรกันคะเนี่ย หนูยังไม่ทันทำอะไรเลยนะคะ
ยังจะมาปากแข็งอีกนะ
เข้ามาได้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ทำตัวสนิทสนมกับบอสเกินหน้าเกินตา
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
แบบนั้น แบบนั้นแล้วมันแบบไหน ฉันถามจริงเถอะนะเธอไปทำงานที่ท่าไหนสามีฉันถึงกล้าขึ้นเงินเดือนให้ทั้งที่เพิ่งทำงานได้ไม่นาน
เห็นเงียบๆร้ายนะเราอ่ะ คิดจะจับบอสสิไม่ว่า คุณลูกหมูคะ อย่าปล่อยไว้นะคะ
ตอบฉันมาสิว่าใช้ท่าไหน ตอบมาสิ
นี่คุณจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะคะ
แล้วฉันดูผิดตรงไหน เก็บมารยาใส่ซื่อของเธอไว้ใช้กับพวกผู้ชายเถอะนะ เพราะว่าใช้กับฉันมันไม่ได้ผล บีม จับไว้ฉันจะสั่งสอนเด็ก
ได้ค่ะคุณลูกหมู เอาเลยค่ะคุณลูกหมู
โอ๊ย ปล่อยนะ
โอ๊ยอยู่นิ่งๆอย่าให้ฉันร้ายนะถ้าฉันร้ายอย่าไปฟ้องแม่ก็แล้วกัน
จำไว้นะ อย่ามายุ่งกับของของฉัน
หยุดนะ
คุณ
คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ยลูกหมู
ฉันก็กำลังสั่งสอนเด็กหน้าหนาที่มันไปอ่อยคุณไง
มันจะไปกันใหญ่แล้วคุณมันไม่ใช่แบบนั้น
คุณหลงมันขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเป็นเมียคุณนะ
ผมบอกให้หยุดไง เนื้อทองเขาไม่ได้จะจับผม และผมกับเนื้อทองก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลย เพราะเขาเป็นผู้มีพระคุณของผม เอ่อ นี่เราเคยเจอกันมาก่อนไหม ทำไมผมรู้สึกคุ้นหน้าคุณจัง
ก็จะไม่ให้คุณได้ไงล่ะ หนูเนื้อทองไง
อ๋อ ว่าแล้ว
โห พี่บุ๊กแค่นี้ก็จำกันไม่ได้
ขอบคุณนะเนื้อทอง ที่ให้พี่ยืมเงินในวันนั้น ถ้าไม่มีเนื้อทองช่วยก็คงไม่มีบริษัทในวันนี้ รู้ไหมพอบริษัทเริ่มตั้งตัวได้ พี่ก็หาทางติดต่อเนื้อทองเลยนะ แต่ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้
อ๋อ หนูบินไปเรียนต่างประเทศน่ะ แต่พอครอบครัวหนูมีปัญหาเลยบินกลับมาที่ไทย แล้วก็ได้ทำงานที่บริษัทพี่นี่แหละ
งั้นครั้งนี้ ให้พี่ได้ตอบแทนเนื้อทองนะ เดี๋ยวปรับเงินเดือนขึ้นให้นะเนื้อทอง
จริงเหรอคะพี่บุ๊คขอบคุณมากเลยค่ะ
ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ คุณ บีมไหนเธอบอกว่าเขาจีบกันไง
หนูได้ยินอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณลูกหมู
คุณบีม คุณเป็นพนักงานแบบไหน ถึงได้ใส่ร้ายคนอื่นไปทั่วแบบนี้ ผมจะหักเงินเดือนคุณ
เอ่อบอส
ส่วนคุณ ลูกหมู แหวนเพชรที่คุณอยากได้ ผมไม่ซื้อให้แล้วนะ ไว้คุณปรับนิสัยได้เมื่อไหร่ ค่อยมาคุยกัน
คุณฉันขอโทษ เป็นเพราะเธอเลยแหละบีม
เออหนูไม่รู้จริงๆนะคะ เออคุณลูกหมูคะ ช่วยหนูเรื่องเงินเดือนหน่อยค่ะ ถ้าหนูโดนลดเงินเดือน ค่าใช้จ่ายหนูไม่พอแน่เลย
โอ๊ย ฉันไม่ช่วยเธอหรอก เพราะเธอแล้วแหละทำให้ฉันทะเลาะกับสามี โอ๊ย โอ๊ยนี่ฉันจะไปคุยยังไงกับเขาดีเนี่ย เป็นเพราะเธอเลย โอ๊ย บีม มากินข้าว เดี๋ยวกับข้าวจะเย็นหมดนะ
โอ๊ย ได้ยินแล้ว จะเรียกอะไรนักหนาเนี่ย คนยิ่งเครียดๆอยู่ แล้วผ้าที่พี่ปั่นไว้อะตากหรือยัง
เออ จริงด้วย พี่ลืมเลย งั้นเดี๋ยวพี่ไปตากผ้าก่อนนะ
พี่เคยคิดจะทำอะไรบ้างไหม วันๆก็อยู่แต่บ้าน พี่ไม่รู้หรอกว่าหนูเหนื่อยแค่ไหน หูย ลงไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เมื่อวานยังขึ้นอยู่เลย ขาดทุนขนาดนี้ เดือนนี้จะพอจ่ายค่าบ้านไหมเนี่ย
บีม กับข้าวมาแล้วนะมากินข้าวเร็ว
โอ้ย ตัวนี้ก็ตก โอ้ย ดวงซวยอะไรขนาดนี้เนี่ย
บีม มากินข้าว เดี๋ยวกับข้าวจะเย็นหมดนะ
โอ๊ย ได้ยินแล้ว จะเรียกอะไรนักหนาเนี่ย โอ๊ยคนยิ่งเครียดๆอยู่
พี่ก็เรียกดีๆ จะมาตะคอกใส่พี่ทำไม
พี่อย่าเพิ่งมากวนหนูได้ไหม หนูกำลังหาเงินเข้าบ้านอยู่ พี่เคยคิดจะทำอะไรบ้างไหม วันๆก็อยู่แต่บ้าน พี่ไม่รู้หรอกว่าหนูเหนื่อยแค่ไหน หนูต้องหาเงิน แล้วก็ต้องมาคอยดูแลพี่อีก
พี่ขอโทษ พี่ไม่กวนเธอแล้วก็ได้ แต่ว่าเธออย่าลืมมากินข้าวนะ เดี๋ยวข้าวจะเย็นซะก่อน
เฮ้ย ลมเสียหมด
นี่ดาราคนนี้น่าคุ้นมากเลยอ่ะเขาชื่ออะไรนะบีม
พี่หมู พี่เพิ่งดูเขาไปเมื่อวานเองไม่ใช่เหรอ
เอ้าเหรอ พี่จำไม่เห็นได้เลย อืมแต่หน้าเขาคุ้นจริงๆนะ
เออ พี่หมู แล้วผ้าที่พี่ปั่นไว้อะตากหรือยัง
เออ จริงด้วยพี่ลืมเลยงั้นเดี๋ยวพี่ไปตากผ้าก่อนนะ
คนอะไรจะขี้ลืมขนาดนี้
แล้ว ซอยบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย หรือว่าเดินเลยมาแล้ว ใช่ซอยนี้ไหมเนี่ย โทรหาบีมดีกว่า ของเยอะ สายไม่ว่างอีก
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวบีมส่งให้ไม่เกินเที่ยงแน่นอนค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ พี่ลูกหมูนี่ โทรมาทำไมเยอะแยะเนี่ย คงมีแต่เรื่องไร้สาระละมั้ง อืมเสียสักที อ้าว พี่ลูกหมูยังไม่กลับมาอีกเหรอ ไปไหนของเขาอีกเนี่ย พูดถึงก็โทรมาพอดีเลย ฮัลโหลพี่ลูกหมู นี่มันจะค่ำแล้วนะทำไมยังไม่กลับบ้านอีก หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ากลับบ้านดึก มันอันตราย ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ ฮะ ตำรวจ พี่สาวหนูเป็นอะไรคะ ฮะ หลงทาง ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบตามไปเดี๋ยวนี้ค่ะ พี่หมู นี่พี่ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ทำไมพี่จำทางกลับบ้านไม่ได้ เห็นไหมว่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมด ถ้าไม่ได้พี่ตำรวจคนนั้น ป่านนี้พี่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
เออ
นี่พี่ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ มีอะไรจะพูดก็พูดมาสิ
คือ พี่เป็นอัลไซเมอร์
ฮะ อัลไซเมอร์
ไม่รับสายอีกแล้ว แล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
เออพี่หมู ไปตรวจสุขภาพรอบนี้มาเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ หมอบอกว่าพี่สุขภาพดี
จริงเหรอ งั้นก็ดีนะสิ
อืม
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมพี่ไม่บอกหนู
พี่ขอโทษ แค่งานบีม บีมก็เหนื่อยพออยู่แล้ว แล้ว ถ้าพี่เป็นภาระบีมอีกอะ บีมจะลำบากมากขึ้นนะ พี่ไม่อยากเป็นภาระบีมแล้ว
พี่หมู บีมขอโทษนะ พี่หมูคอยดูแลบีมอยู่ตลอด แต่บีมกลับไม่สนใจ แถมบีม ยังอารมณ์เสียใส่พี่อีก
ไม่เป็นไรหรอกบีม หมอเขาบอกพี่ว่า เดี๋ยวสักวันอะ พี่ก็คงจะลืมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บีมโกรธพี่ หรือโมโหใส่พี่ก็ตาม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ พี่ก็จะพยายามจดจำเรื่องราวดีๆของเรา ถ้าพี่ทำได้นะ
หนูขอโทษนะพี่หมู หนูสัญญา ว่าต่อไปนี้ หนูจะสร้างความทรงจำดีๆไว้กับพี่หมูนะ บีมรักพี่หมูนะ
ขอคืนได้ไหม ใจที่ให้ไป ถ้าไม่รักไม่ดูแลไม่เข้าใจ ที่เธอนั้นทำ ทำเหมือนห่วงใยเพื่อ